ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ประจำวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนี้ค่ะ ธาตุไฟนะคะก็คือชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยค่ะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ซึ่งการอ่านแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณธาตุไฟในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เหมือนกับว่าคุณทั้งคู่จะมีปัญหากันด้วยเรื่องแบบ เรื่องซ้ำๆ เรื่องเดิมๆ เสียใจกันด้วยเรื่องเดิมๆ เสียความรู้สึกกันด้วยเรื่องเดิมๆนะคะ มีปัญหาด้วยแบบประเด็นเดิมๆ ค่อนข้างที่จะบ่อยมาก เช่น สมมุติทะเลาะกัน ก็ทะเลาะกันเรื่องเดิมนะคะ แล้วทะเลาะกันทีนึงก็ทะเลาะกันรุนแรง หรือถ้าไม่ใช่เรื่องทะเลาะ เป็นเรื่องบุคคลที่3 ก็จะทะเลาะอยู่นั่นแหละนะคะ หรือเป็นเรื่องของอีโก้ เป็นเรื่องของแบบ เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่ แต่ว่ามันทะเลาะกันแบบค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วก็รุนแรงนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่ทะเลาะกันก็ทำให้แต่ละคนต่างรู้สึกว่าเสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจนะคะ และเรื่องเนี้ยมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด มันเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆนะ 6 ดาบหมายถึงว่าดำเนินมาเรื่อยๆเลยนะ จนรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์นี้เริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบความสัมพันธ์นี้มัน toxic คือถ้าสมมติว่าไม่ได้ช่วยกันแก้ปัญหา ก็ควรที่จะปลดปล่อยกันไป น่าจะดีกว่า แต่ถามว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะมันแก้ได้ไหม จริงๆมันก็แก้ได้ มันสามารถแก้ไขได้ ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ทำนั้นน่ะยินยอมที่จะแก้ปัญหาหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าในอดีตที่ผ่านมามีปัญหากันบ่อยนะคะ แล้วก็มีปัญหากันซ้ำๆด้วยเรื่องเดิมๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนนี้นะคะและ episode นี้จะเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีธาตุไฟนะคะ ในเดือนนี้เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ แน่นอนว่านี่เป็นแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆอาจจะสลับกันได้นะคะ เอาละ ใน episode นี้นะคะ คุณธาตุไฟตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า คุณได้ปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระ แล้วจากเรื่อง toxic ต่างๆ คือคุณมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ toxic แล้วในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเองที่ตัดสินใจที่จะจบด้วยนะคะ คือไม่อยากไปต่อแล้วรู้สึกว่า toxic นะคะ ออกมาใช้ชีวิตของตัวเอง ทุกวันนี้ก็ดูมีความสุขดี แต่ถามว่าลืมเขาได้เลยไหมล่ะ ก็ไม่นะคะ ก็ยังคิดถึงอยู่ ก็ยังรู้สึกดี ก็ยังรู้สึกดีๆอยู่ เพียงแต่คุณมีความรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยอาจจะอยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะ หรือว่าเรากับเขามันอาจจะแบบไม่สามารถที่จะหาเหตุผลหาหนทางที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ต่อจริงๆนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะ ถ้างั้นก็ เป็นแบบนี้ละกันนะคะ คุณก็เลือกที่จะรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็เลือกที่จะเซฟตัวเองนะคะ ออกจากสถานการณ์หรือว่าออกจากบรรยากาศที่มันค่อนข้างแย่นะคะ และในเดือนนี้เขาเป็นยังไง หลังจากที่ไม่ได้คุยกันไป แล้วก็หลังจากที่คุณธาตุไฟ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้ มันก็เหมือนกับว่าตอนแรกๆอ่ะเขาเองก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกพูดตามตรง เขาเองก็รู้สึกว่าคุณอาจจะแบบพูดหรือว่าอาจจะทำอะไรแบบเดิมว่าไม่เอาแล้วนู่นนั่นนี่แต่ก็ยังอยู่ แต่ครั้งเนี้ยใครจะไปรู้ว่าคุณเอาจริงนะคะ เขารู้แล้วแหละว่าคุณ จะไปจริงๆแล้วนะ คุณจะไม่อะไรแล้วนะ ประมาณนั้น มันก็เลยทำให้เขาคิดได้ว่า เขาควรจะปรับปรุงตัวน่ะ เพราะถ้าสมมติว่าเขาไม่ปรับปรุงอะไรเลยนะคะ เขาจะเสียคุณไปตลอดกาลนะคะ ถามว่าเอาคุณไม่ได้รักเขาหรอ ก็ไม่ใช่นะคะ คุณก็ยังรักเขาอยู่เพียงแต่คุณเลือกที่จะรักตัวเองมากกว่านะคะ ในตอนนี้ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูไพ่กันว่าแต่ละคนนะคะ แต่ละคนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากธาตุไฟก่อน คุณยังรักเขาอยู่นะคะ ยังรักเขาอยู่ ความรู้สึกดียังมี แต่คุณรู้สึกว่าการที่จะกลับไปคบกัน หรือว่าการที่จะกลับไปใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งอะ ถ้าเขาไม่ปรับปรุงเนี่ย มันจะอยู่ยากมากๆ แล้วคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบเดิม หรือบรรยากาศเดิมๆ คือคุณไม่อยากได้แล้ว คุณไม่อยากที่จะทะเลาะ คุณไม่อยากที่จะต้องมานั่งตามหาตามล่าหาคำตอบอะไร หรือตามล่าหาความจริงอะไร คุณอยากอยู่แบบสบายใจนะคะ แต่รักนะ แต่แบบอยู่ด้วยไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูว่า แล้วเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับคุณ หลังจากที่เขาได้ไปคิดแล้วก็ทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างดูแล้วเนี่ย เขาคงได้คำตอบนะคะ เขา รู้สึกว่า เขา เสียดายคุณจังเลยอะ เขารู้สึกเสียดายคุณจังเลยนะคะ ยังอยากได้คุณกลับคืนไปอยู่ คุณคือคนที่ดีสำหรับเขานะ คุณคือคนที่แบบว่าสามารถเข้าใจเขาได้ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าสามารถที่จะ ทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นได้อะไรเงี้ย อะไรหลาย ๆ อย่างอาจจะเกิดจากความเด็กของเขาเอง อาจจะเกิดจากความแบบงอแงหรือชอบเอาชนะ หรือว่าเป็นคนดื้อด้านของเขาเอง แต่ว่าใน episode นี้ดูเหมือนกับว่าจะเริ่มคิดได้แล้ว และจะเริ่มปรับปรุงตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในกรณีที่ตัวคุณธาตุไฟยังไม่ได้บล็อกเขาไปซะก่อนนะคะ ก็ยังมีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะติดต่อกลับมาพูดคุยหรือว่ามา take action อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้กับคุณ ซึ่งเป็นการ take action ในแบบที่ positive มากๆนะคะ เขาจะดีขึ้นในแบบที่ผิดหูผิดตานะคะ ก็ ทั้งหมดที่แสดงความดีออกมาเป็นเพราะว่าไม่อยากเสียเราไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูว่าแล้วจะยังไงต่อนะคะ คุณธาตุไฟนะคะ คุณจะทำยังไงกับเขาต่อไป คุณอาจจะยังไม่ได้ให้โอกาสเขาหรอกค่ะ แต่ก็แค่จะดูนะคะ แล้วก็ พิจารณาดูว่าตัวเขา พร้อมไหมกับการเปลี่ยนแปลง ถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เขาไม่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมที่จะปล่อยเขาไปนะคะ แล้วก็ไพ่ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมคือคุณยังรักอยู่ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์มันไม่แฟร์ สถานการณ์ความสัมพันธ์ในแบบที่เป็นปัญหา มัน toxic แล้วมันก็ไม่แฟร์กับตัวคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าคุณก็จะยังรอดูก่อนว่าเขาจะ take action อะไรมาแบบไหนนะคะ คุณเองลึกๆก็ยังหวังว่าเขาจะกลับตัวกลับใจ เป็นคนดีได้นะคะ อยู่เหมือนกัน แต่ก็ ไม่ได้คาดหวัง <laughs> เขาจะทำยังไงกันแล้วคะ สถานการณ์ล่าสุดที่พวกคุณได้พบเจอกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบอกเลิกบอกราหรือโวยวายหรืออะไรใดๆก็ช่าง มันทำให้เขา คิดได้แล้วก็ รู้ตัวว่าเขาทำอะไรผิดพลาดมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำต่อไปกับคุณคือเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะแล้วก็อยากที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้น เขาไม่พร้อมจริงๆค่ะในการที่จะต้องสูญเสียคุณไป เพราะว่าในสายตาของเขาเขายังมองว่าคุณคือคนที่ดี และคือคนที่น่ารักอยู่ พูดง่ายๆคือเสียดายนั่นแหละนะคะ ถามว่าแล้วเขา จะแก้ไข ได้ไหม อันนี้ก็อาจจะต้อง ให้เวลานะคะ เป็นตัวช่วยตัดสินนะคะ แต่ดูว่าใน episode นี้เขาจะดีขึ้นแหละนะคะ เขาจะดีขึ้น เขาจะมีการทำอะไรบางอย่างให้กับเราแบบดีขึ้น โดยที่เราเองก็ไม่ต้องร้องขอนะคะ ไม่ต้องแบบอ้อนวอนขอร้องหรืออะไรใดๆเลย เขาทำดีของเขาได้เองนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวดูในส่วนของOracle กันบ้างนะคะ This could be the one Chemistry ค่ะ Reconciliation นะคะ ความเงียบมันอาจจะเป็นตัวบอกเขาว่าคุณคือ the one ของเขาอะคือคุณคือคนที่ดีที่เขาไม่อยากที่จะเสียไปนะคะ แล้วเขาก็มองถึงข้อดีของความสัมพันธ์นี้ถึงแบบอะไรหลาย ๆ อย่างที่มีร่วมกันนะคะ เคมีตรงกันหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันตรงกันมาก ๆ เขารู้สึกว่าถ้าเสียคุณไปเนี่ยเสียดายแน่นอนนะคะ เลยอยากที่จะกลับมาใหม่ อ่ะฮะ คำแนะนำ it's up to you นะคะ opportunity แล้วก็ไพ่ trust ถ้าเกิดว่าตัวคุณยังคงรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเขาก็ให้โอกาสเขาค่ะ แต่ไพ่บอกมาเลยว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณ it's up to you คือคุณเลือกที่จะ ให้โอกาสเขาก็ได้ค่ะ หรือว่าเลือกที่จะไม่ให้โอกาสเขาก็ได้ เพราะนี่คือโอกาสนะคะ นี่คือโอกาส ของเรา เราจะเลือกยังไงก็ได้นะคะ ถ้ายัง trust ในตัวเขาเลือกเขากลับมา แต่ถ้ารู้สึกว่าถอดใจแล้ว เบื่อแล้ว ไม่อยากผิดหวังอีกแล้ว ก็ปล่อยไปนะคะ ใดๆก็คือให้เวลากับเรื่องนี้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับของชาวราศีธาตุไฟนะคะใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ